ก็วันนี้นะครับอยู่นอกสถานที่นะครับ ก็มากินข้าวนะครับ ร้านอาหารอร่อยนะฮะที่สุดในย่านฝั่งธนนะฮะ ครัวเฮือนลำพูนนะครับ ก็ จะมาทานประจำฮะ มาทานประจำนะครับ ก็วันนี้นะครับมีลูกค้า inbox เข้ามาถามนะครับ ว่าเพชรแฟนซีกับเพชรทรงกลมมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อ่ะผมจะแยกประเด็นให้อย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นขึ้นชาร์ตให้ดูด้วยนะครับ เพชรทรงกลมเนี่ยมันก็จะเป็นทรงเหลี่ยมเหลี่ยมกลมแน่นอนอยู่แล้วครับนอกเหนือจากทรงกลมเนี่ยก็คือเรียกว่าเพชรแฟนซีไม่ว่าจะเป็นลูก cushion สี่เหลี่ยม princess บาเกต ลูกมาคี ต่างๆนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเพชร ทรงแฟนซี แล้วเพชรอีกอย่างนะเขาเรียกว่าเพชรสีทรงแฟนซีซึ่งเพชรสีเนี่ยก็จะมีรูปทรงไม่ใช่ทรงกลมนะครับ อ่าก็จะเป็นรูปทรงต่างๆซึ่งมันจะมีอ่าจะเป็นรูปมาคีรูป princess รูป cushion ต่างๆแต่มีสีนอกเหนือจากทรงสีขาวแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเพชรสีแฟนซีนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับ ความแตกต่างนะฮะของเพชรแฟนซีก็คือมีความหลากหลายในการขึ้นเรือนนะครับถ้าเราไปทำเรือน อ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าขึ้นเรือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปดอกไม้ หรือเล่นระดับต่างๆอันนี้เพชรแฟนซีนะฮะสวยมากนะครับ อย่างที่สามนะครับเพชรแฟนซีนะครับมีราคาที่เบากว่าเพชรทรงกลม อ่านะครับมีความแตกต่างเรื่องของราคาคือเพชรทรง ทรงอ่าแฟนซีเนี่ยราคาจะถูกลงกว่า เพชรที่เป็นทรงกลมถามว่ามีความสวยต่างกันไหมมันมีความสวยนะฮะแตกต่างกันในเรื่องราวของรูปทรง แต่แน่นอนครับ เรื่องราวของการเล่นการเล่นไฟหรือการกระจายของแสงเนี่ย เพชรทรงกลมนะฮะมีการกระจายของแสงและมีการเล่นไฟที่ดีที่สุดนะครับและมีความรับความนิยมที่มากมายที่สุดนะครับวันนี้ฝากไว้สามหัวข้อนะครับในเรื่องราวของความแตกต่างนะครับในเรื่องราวของเพชรทรงแฟนซีนะครับนะวันนี้ฝากกดติดตามเพจร้านทวีเจนไว้ด้วยนะครับ